สบายดี สบายดีเด้อ เอฟ ซี ที่น่าฮักหมดทุกผู้ทุกคน บรรยากาศหลังบ้านเด้อนี่เด้อ บรรยากาศหลังบ้าน บรรยากาศหลังบ้าน แดดจ๊ะจ๊ะเลยมื้อนี้นะ แดดแท้แดดว่า มาเบิ่งนานพักข่อย เห็นบ่ กำลังปรุงปรุงแล้วปรุงยอดปรุงยอดเลยเด้อโอ้ยตัวนี้ขึ้น ปรุงยอดแล้วนี่ ผักบัวข่อย ปรุงยอดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยตัวนี้คือพ่นอยู่หลุมเถอะนะอยู่เทิงเถอะนะเอาลงก็ ปรุงแล้ว นี่ ปรุงเขียวๆแล้ว เบิ่งแม่พี่น้องเท่าไอ้น้อยปลูกป้าแต่แท้ไอ้น้อยเน็บเด้อนี่ เอาทั้งหากขึ้นเทิง เบิ่งเอาทั้งงอกลงหลุมเบิ่งพู เออคนผู้ตาดีนะ อ่าเห็นบ่ คักนะเท่าไอ้น้อยปลูก ปรุงแล้วปรุงแล้วกำลังปรุง อืม ผักหอมเปรย์ข่อย เอาไปทั้งเหลืองมันออก บ่ได้คอยได้ลิกินจักเถื่อมิแต่ซื้อ แบบซื้อผักหอมบัวเลย เขามัดติดกันหนนะ มัดติดกันกับหอมบัว หอมเปรย์หอมป้อมไปสินะ ก็เลยซื้อว่าสันซะ ก็เลยบ่ได้เก็บกินจักเทื่อบ่ได้ลิจักเทื่อ ใบเหลืองมันเอาออก มันแตกใหม่ เต้ดนๆได้อันผักหอมเปรย์นี่ปลูกแต่ปีกายนี่ผู้ใด ทนขนาดเลย บ่ตาย แม่มอนคิดว่ามันตายเลย ฮะก็ไม่เห็นน้ำหลังเลย คิดว่าตัวเองว่ามีผักหอมเปรย์กิน ซื้อซื้อตลอด ไม่ได้พอเป็นป่าอยู่ โอ้ยว่ะ อืม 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 เอาใบต้องเหลือง ใบตีนมันเอาออก อืม อืม อันนี้ก็สิต้มปลาป่นเด้อปลาดุก เอาขึ้นแต่บ่อนี่แหละ ตัวบักใหญ่ ยาวขนาด ดุกตัวผู้ นี่ต้มเรียบร้อย ข้าวก็จะไข่ใบมะกรูดหน่อไม้สมเนาะ ป่นปลาดุกใส่หน่อไม้สม เด้อมากินน้ำแม่หมอนเด้อ เห็นมาก็ทำกับข้าว เอาปลาหมอมาปิดไว้ ปิดไปก่อน มาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี ชนะฮักเด้อลูกหลานเพื่อนมิตรสหายมามามากินอันนั้นต้มซั่วปลาดุก ที่แรกว่าสิปนโอ้ยบ่ปนเลยว่าสั่น กินแบบนี้มักกินเป็นโตนั่นนี่แหละนี่ มันสิแซ่บปลาตัวใหญ่เนาะกินแบบนี้ นี่ก็หนึ่งหมักถั่วต้องไม่ต้มอ่ะแซ่บๆ
เออมือเอาไปยาวซ้ำ
อืม
ซ้ำเถื่อแตะแตะ
แล้วเนี่ยอ่ะสบายดี กินข้าว แซ่บๆน้ำไม่หมอนเด้อลูกหลานเอ้ยถูกแรงเซแรงใจถูกกำลังใจเนาะ มากินข้าวน้ำไม่หมอน พระเจ้าให้พรอิ่มทุกวันจ้าถูกบุญคุณคุณเขาคุณน้ำเนาะ เฮานับถือก่อนเฮาสิกินเฮากนบผ้าเข่า ก่อนเฮาสิลาเฮากนบผ้าเข่าตอนเฮาอิ่มแล้วอันนั้นคือเฮานบ นับถือคุณเขาคุณน้ำที่เลี้ยงมาพาใหญ่เด้อลูกหลานเอ้ย <laughs> มาแซ่บๆน้ำกัน อากาศร้อนขนาดเลยหมดนี่
ซื้อมาตอนไหน
คันสิไปนั่งกินอยู่หันกะ ซื้อมากินนี่แหละ
นวล
ก็อายแดดหน้าบ้านนะนะมันขึ้นอายปูนนะ นั่งอยู่โต๊ะก็บ่ได้ร้อน
เดี๋ยวก็เศร้าไปเนาะ
ก็เลยมานั่งใส่พัดลมซะพอสั่นซะอืม ร้อยสอบ แปดสิบพัน สอบทานถ้าเบิ่นซื้อสอบทานมา
เป็นแหละ
มาหาทาน
แม่เป็นข้าวหน่วยเนาะแม่แม่ โอ้ยจะ เปลี่ยนลีนพอไปหันนั่น มองกัน รอซอดันโสหน่อย ดังเลยบ่นี่แปลกแปลกแปลกเลยบ่ได้ขึ้นเลย หันบ่ถึงเพื่อนรถเปลี่ยนลีนอยู่ข้างงานทำมาหันข้างนี้
แต่เห็ดมันคือเก่าเด้อเห็ดอะไรมันจังสิบ่ดังจ้ะ
มันก็ยัดเขาคือเก่าแล้วมันหักดัง มันไว้แล้วแปลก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 
สุดยอดต้ม ต้มซั่วปลาดุกแม่หมอนแซ่บๆ ปลาตัวใหญ่เนาะ
วางรถขักก็ได้เมื่อคืนนี่นะ เอารถอะไรมาทูตีนก็ได้
มันตัวใหญ่ปล่อยเขาเนี่ย ตัวสำเนี่ย
เอาบ่กลัว
ตัวเชบะซื้อมานำหลังของโอ้ยใหญ่ก็ใหญ่ถามเลี้ยงใหญ่ๆเนี่ยอาจจะซ้ำแข้งผมจักซ้ำแข้งซ้ำขาผมจักแต่
ใช่ กลัว
ได้ปลาดุกอันพันใหญ่มันเพออันติดมานำเนาะไปซื้อปลาเนี่ย
ตัวเดียวโคโล
เลี้ยงไว้เบิ่ง มันสิใหญ่สำใด
ได้เลยโลปลายตัวเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ
เอามาปล่อยน้องตัวนี้
มันซ้ำผิดละไง กลัวมันใส่แค่
อืมหัวบักใหญ่เนาะ
มันมาเห็นเรื่องหัวผัดเพชรผัดเพชรแล้ว มันแซ่บตัวใหญ่กินตัวซ้ำรุดแขนก็ยังบ่อยากแซ่บรุด ต้องเอารุด จับจับผ้ามีมือรุดพอดีแซ่บผัดเพชรคือกันหอม
ก็กินตัวนึงรีบใส่น้ำมันนะจ๊ะแม่ ใช่
มันดันมันมีแต่ล่อซ่ออย่างเดียวแต่บ่เบิดแน่บ่ได้มีแนวอื่นบ่ที่หันออกมาแล้วโซ่เข้ามามันดังเลย
หาดอกหาดอก
อย่าหันออกมาซบเข้าไหม อย่าว่ามันเซาดัง
เราจะหาดอกเขาก็จุดหันพาดาวมาไปแล้วมันแถวดังมันจะแยกแยกแยกหยอดแต่มันลีนจะน้ำให้มันเต็มมัน
โอ้แสดงว่ามันบ่มีลิ้นเนาะตัวดัง
หยอดแต่มันลีนฉะนั้นแหละมันดันมันดันขึ้น อันนี้มันโยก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 แล้วมันยับขึ้นยับขึ้นยับขึ้นแบบกะลิก
ต้องหยอด บัดนี้เลยต้องหยอดอยู่เทิงเลยได้มันนี่ โอ้แล้วรถกูเริ่มแล้วแล้วรถตอนนั้นนะคือเก่าหันออกมาแล้วเข้าไปคือเก่าหันดีกว่า
อ่ะลิ้นให้เด้ลิ้นขอเอามาให้เด้ลิ้นขอเปลี่ยนให้เด้
เอาไปจักมองหยอดแต่บ่เป็นรู้จักบ่คิดว่า
ประโยชน์ใช่กว่า
หันออกมาเลยชกเข้ามาอย่าว่ามันสิเซาดังเลยความเจ็บ เชื่อรถมันแน่นครับเลยเราเนาะเราจะนุ่งไปคอนนะ แต่ก็เลือกสีงามหมดแล้ว กระแจมันก็ใส่ใส่กระแจข้อพับมันอัดปับเลยนะ ใส่มัน อัดให้เองมันอัตโนมัติแล้ว
หลอกคอแล้วมันมันอัดคู่กับแจโลกรถคันนี้นะ มันคือเว็บ ธรรมดา
นั่นคือแนวมัน แต่เขาเห็นมันขนาดนั้น
หลอกคอแล้วก็แก็บอัดเลยหูแก
แต่จะให้อัน ส่งย่างกระแจนะลุย ลุยส่งลูกเจ้าเข้าไป ลูกกระแจ มันลุยแล้วก็ไพ่ค้าง ใส่ได้เทื่อหนึ่งสองเทื่อ มันลุยแห้งเปลี่ยนรถเวลาใครยากใครยากยากมัน รถ เนี่ยวิทย์เป็นยาง เป็นเล็กเนาะอยู่มันเทียนที่มันไป เอาหรอขี่ยากเจ้าเลยเทิงถือ รถมันขี่ง่ายกว่า
น้ำมันเครื่องมันก็ขี่มวนจ้ะ
ม่วนอยู่มันหนักช่องมันจะยากจังเลย
สบายจ้ะ มันสิสูงเนี่ยมันจะเจ้าไปสูง มันจะสูงธรรมดา
อ๋อผมมักเรียบเลย แต่ข้าไปเสือมันนั่นแหนครับเลย มันก็ยกมันได้เป็นปีกคือตอนมันทางหน้ามันจะมีแนวหันจับมียานมังเป็นโกน เรียบร้อยสิบไอนิ้ว เอาปลาดุกสามตัวปล่อยลงมาสอง ใส่ไปอ้อมเลย เสียบ
หืม
อ้อม กินเอาปลาดุกเลย เขาน้อย
ออมจะแซ่บปลาดุกออมจะมาแกล้งมัน
อันได้ทิปใหญ่นะเขาเย็นได้ถ้าพื้นนะเขามีเขาห้อนปกนาด้วยหนึ่งในทิปตัวนะ
ออมจะมาแข่งมะเขือ ออมข้าวโขเรื่องของมาดู ออมปลาดุกออมจะข้าวโขเรื่อง
ฉะนั้นมันต้องขัวมาอีกเนาะ เป็นยังมันเกี่ยวกันยังไงกับข้าวโคเลยกับว่า
หอมโขเรื่องมันหอมแซ่บมันได้คุยอยู่ด้วย
โอ้ อย่างนั้นบ่เออสะพานกระเจ้าออมกบออมปลาดุกเขาจะขัวใหม่ละ
ขัวกับขัวเรื่อง
ขัวเพราะมัน
มันเป็นคือขัวให้ใหม่ขัวเพราะมันเหลืองมาตำ
โอ้แล้วแต่พอปลบเราจะขัวใหม่เวลาเราออมกบออมนะ
อืม นี่เห็ดใบเตยทำข้าวคุยแซ่บ มีไว้ใส่ไว้น้ำให้ผัก
สรุปมันก็เป็นออมไว้ใส่ปลาดุกเลยออมปลาดุกใส่ไว้ ได้บ่
เออไว้
ตะแกรงตากปลาน่ะ
ใส่มะแข้งมะเขือเออได้แหละทำนั่นแหละ
ผมบ่คักไปเฮ็ดเอาไว้อีกเอาเนาะ ยากแต่ไม้อ่อนพอนะไม้บ่ตัดนะบ่ไปตัดเนาะ โอ้ยมันก็ตากได้แล้วเผื่อสิขาดสิหักบ่แห้งบ่ขาดบ่หักก็เฮ็ดเอาไม้ไม้บ่ดืด
พอดีอะทำนะ
ตากได้เทื่อละสิบโตพอดี มันจะบ่ยากก็ตกช่วยเขาไปใส่ เราบ่ห่างของพี่พอบ่ พอดีบ่
อืม
ถ้ามันห่างกันพาใส่ก็ได้
เออใส่มา
ขัดกันไปก็ได้
บางหัดสิบก็ได้หรือเอาเก้าก็ได้ด้วยนะ มีต่อย
มือก็ดี อย่าว่ามีปลาหน่อยปลาตากมันอย่าหลอดป่องปุ๊ดลง
คลิปนี้ก็ลาเด้อลูกหลานเอ้ย โอเคบาย
บ๊ายบายพี่น้อง